อาจารย์จะทำพิธีขออัญเชิญบารมีพระมหาโพธิสัตว์กษิติครรภ์ตี่จั่งอ๊วง ประกอบพิธีกรรมเสกข้าวทิพย์ น้ำทิพย์ให้แก่ศิษย์ เพื่อนำไปโปรยให้แก่ภูตผี สัมภเวสี เปรต สัตว์นรก อสุรกายทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรที่เดือดร้อน ตกทุกข์ได้ยาก บาปหนา ไม่มีโอกาส ต้องอาญา ไม่สามารถรับส่วนบุญส่วนกุศลได้โดยปกติ
เราก็จะกล่าวโองการขออนุญาตทำข้าวทิพย์นะ ลูกขอนอบน้อมคารวะสักการะบูชา พระมหาโพธิสัตว์กษิติครรภ์ตี่จั่งอ๊วง พระองค์ทรงมีพระมหาปณิธานอันยิ่งใหญ่สูงสุด หากในนรกยังไม่ว่างจากสัตว์ที่ได้รับความทุกข์ทรมาน เราก็จักไม่ขอสำเร็จอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ตี้ยี่เหวยคง ซือฟู่เสินฝอ พระหัตถ์ขวาทรงคฑาเปิดประตูนรก พระหัตถ์ซ้ายถือลูกแก้วจินดามณี ขจัดอวิชชา เสริมปัญญาแก้ทุกข์ พระมหาโพธิสัตว์ตี่จั่งอ๊วง ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด ทรงคุณธรรม รู้มหาวิบากกรรม รู้เหตุรู้ผล รู้เหตุแห่งความเป็นมา รู้เหตุแห่งความเป็นอยู่ รู้เหตุแห่งความที่จะเป็นไป ของสัตว์โลกทั้งหลายทั้งปวง พระมหาโพธิสัตว์ตี่จั่งอ๊วง อาจารย์ใหญ่ ผู้ปกป้องคุ้มครอง ดูแลรักษาให้แคล้วคลาดปลอดภัย ช่วยเหลือสัตว์โลกให้พ้นจากความทุกข์ยากลำบาก นำพาสรรพสัตว์ให้พ้นทุกข์ ออกจากทะเลทุกข์ ได้รับผลแห่งความสุข มีปิติสุข มีปิติในการบำเพ็ญ ทำดีมากขึ้น สัตว์โลกได้รับอานิสงส์แห่งคุณธรรมอย่างมากมาย ขอให้ทุกๆฝ่าย ทุกๆภูมิ ทุกๆสรรพสิ่งในโลก อยู่ด้วยความผาสุกสันติสุข บัดนี้ศิษย์ขออัญเชิญ ขอบารมีพระมหาโพธิสัตว์ตี่จั่งอ๊วง ประกอบพิธีกรรมเสกข้าวทิพย์ น้ำทิพย์ให้แก่ศิษย์ เพื่อนำไปโปรยให้แก่ภูตผี สัมภเวสี เปรต สัตว์นรก อสุรกายทั้งหลายที่เดือดร้อน ตกทุกข์ได้ยาก บาปหนา ไม่มีโอกาส ต้องอาญา ไม่สามารถรับส่วนบุญส่วนกุศลได้โดยปกติ และรับน้ำทิพย์จากพระมหาโพธิสัตว์ตี่จั่งอ๊วง เพื่อแก้ความหิวโหยกระหาย และดับพิษร้อนไฟนรกที่ถูกแผดเผาในนรกภูมิ และเพื่อชำระล้างวิบากกรรม ชำระล้างมลทิน แก้อาถรรพ์เป็นมงคล ขอให้ได้รับธรรมะ เกิดปัญญา เกิดจิตสำนึก ยอมรับความจริง พัฒนาภพภูมิที่สูงขึ้น จงรู้จักสำนึกชั่ว ชั่วแล้วรู้จักสำนึก แก้กรรมอย่าแก้ตัว พุทธองค์ให้โอกาสเสมอ ผีทั้งหลาย การจองเวรอาฆาตพยาบาท เป็นสิ่งไม่ดี ไม่สามารถเลื่อนภพภูมิได้ ขึ้นภูมิได้ ไปสู่สุคติได้ เพราะมีแต่การเข่นฆ่า มึงทำกู กูทำมึง ก็วนอยู่อย่างนี้ แค่นี้ต้องมาเจริญรอยตามพระมหาโพธิสัตว์ตี่จั่งอ๊วง มีจิตเมตตา ปรารถนาดีต่อกัน ให้โอกาส ให้อภัย ให้อโหสิกรรม ไม่ถือสาต่อกัน สาธุ สาธุ ฮงเชีย นะโม ตี่จั่งอ๊วงพอสัก ซีจุง กิ้วโค กิ้วลัง เทียวโตจิงแซ ทุกหลีโขไห้ ใจอิงก้วย อูเตาเต็ก กงเต็กบ่อเหลียง เจ้าฮกเทียนแซ โอม นะโม ตี่จั่งอ๊วงพอสัก ฮงเชีย นะโม ตี่จั่งอ๊วงพอสัก ซีจุง กิ้วโค กิ้วลัง เทียวโตจิงแซ ทุกหลีโขไห้ ใจอิงก้วย อูเตาเต็ก กงเต็กบ่อเหลียง เจ้าฮกเทียนแซ โอม นะโม ตี่จั่งอ๊วงพอสัก ฮงเชีย นะโม ตี่จั่งอ๊วงพอสัก ซีจุง กิ้วโค กิ้วลัง เทียวโตจิงแซ ทุกหลีโขไห้ ใจอิงก้วย อูเตาเต็ก กงเต็กบ่อเหลียง เจ้าฮกเทียนแซ โอม นะโม ตี่จั่งอ๊วงพอสัก ฮงเชีย นะโม ตี่จั่งอ๊วงพอสัก ซีจุง กิ้วโค กิ้วลัง เทียวโตจิงแซ ทุกหลีโขไห้ ใจอิงก้วย อูเตาเต็ก กงเต็กบ่อเหลียง เจ้าฮกเทียนแซ โอม นะโม ตี่จั่งอ๊วงพอสัก โอม มานีเปเมโหง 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 โอม มานีเป เม ฮง โอม มะณี เปเม ฮง โอม มะณี เปเม ฮง โอม มะณี เปเม มะณี เปเม ฮง โอม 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 โอม กษิติครรภพระโพธิสัตตวยนะมะ สมันตะพุทธานัง หะหะหะ สุตนุสวาหา โอม กษิติครรภพระโพธิสัตตวยนะมะ สมันตะพุทธานัง หะหะหะ สุตนุสวาหา โอม กษิติครรภพระโพธิสัตตวยนะมะ สมันตะพุทธานัง หะหะหะ สุตนุสวาหา โอม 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 สาธุ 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 นะโม ตี่จั่งอ๊วงพอสัก สาธุ ขอเชิญภูตผี สัมภเวสี สัตว์นรก อสุรกาย เปรตทั้งหลายมารับข้าวทิพย์น้ำทิพย์จากพระโพธิสัตว์ตี่จั่งอ๊วงเน่อ สาธุ ผีที่อยู่ตามท้องฟ้าอากาศ ผีที่อยู่ตามพื้นดิน ผีที่อยู่ตามทิศทั้งสี่ ทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศตะวันออก ทิศตะวันตก ผีที่อยู่ตามขุนเขายอดดอยต่างๆ ผีที่อยู่ตามน้ำใต้บาดาล เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของลูก รับน้ำทิพย์จากพระโพธิสัตว์ตี่จั่งอ๊วงเน่อ เพื่อดับความหิวโหยกระหาย และดับแห่งพิษภัยที่ถูกแผดเผาในนรกภูมิ สาธุ